เปิดฉากมาที่คฤหาสน์หรูหรา ฉีอี้ พระเอก ปกป้องทิงเสียนางเอก พร้อมกล่าวหา และขับไล่หญิงสาวในชุดหนังสีดำที่ล้มอยู่ว่า วางแผนร้ายใส่ทิงเสีย หญิงสาวที่ถูกเรียกตัวว่านายท่านเจ็ดได้แต่ร้องขอความเมตตา แต่ถูกลูกน้องลากออกไป ฉีอี้หันกลับมาสวมกอดทิงเสียอย่างอ่อนโยน และให้คำมั่นสัญญาในความรักของพวกเขา ภาพก็ตัดมาอีกด้านหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งกำลังดูฉากนี้ในละครมือถืออย่างดีใจ ที่ตัวร้ายถูกกำจัด เธอพลันเกิดความปรารถนาอยากเข้าไปแสดงในเรื่อง ทันใดนั้น ระบบปริศนาก็ปรากฏขึ้น พร้อมหน้าจอโฮโลแกรม แจ้งว่ากำลังจะเปิดฉากเนื้อเรื่อง และดูดร่างของเธอเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ เธอตื่นขึ้นมาในชุดที่ไม่คุ้นเคย และพบว่าตัวเองอยู่ในห้องบิลเลียด ต่อหน้าฉีชวนและลูกน้อง เขาจ้องมองเธอด้วยความโกรธเกรี้ยว และเรียกชื่อเธอว่า เย่หวานหวาน ตัวร้ายที่เธอเกลียดชัง หญิงสาวตกใจเมื่อรู้ว่าตนเองได้กลายมาเป็นภรรยาตัวร้ายของฉีอี้ ซึ่งใช้ยาบังคับให้เขาแต่งงานจนทำให้ทิงเสียต้องจากไป ระบบแจ้งภารกิจให้เธอระงับความโกรธของฉีอี้ แต่ฉีชวนกลับเข้ามากระชากและบีบคอเธออย่างรุนแรง พร้อมตะคอกว่าเธอสมควรตายที่คิดจะวางยาในไวน์ของทิงเสีย ระบบเตือนว่าหากทำไม่สำเร็จตระกูลเย่จะล้มละลาย ในสถานการณ์ขับขัน เธอตัดสินใจจูบฉีชวนอย่างเร่าร้อน แต่ถูกผลักออก เธอตบหน้าเขาและขู่ว่าจะทำให้เขายอมทำตาม เธอเสนอจะไปขอโทษทิงเสีย แต่ฉีเด้ไม่ยอม เธอจึงดื่มไวน์แดงทั้งเหยือกเพื่อไถ่โทษ แต่เกิดอาการแพ้แอลกอฮอล์จนหมดสติไป เธอตื่นขึ้นมาบนเตียงหรูหราอีกครั้ง เห็นฉีอี้เบียนออกมาในชุดคลุมอาบน้ำด้วยสายตาเย็นชา และสั่งให้เธอรีบไปขอโทษทิงเสีย คุณย่าของเขาก็เข้ามาตอกย้ำคำสั่งนั้น เป็นอันสิ้นสุดเหตุการณ์ในวันนั้น เรื่องราวเริ่มต้นที่บ้าน เมื่อหญิงสูงวัยในชุดโค้ทสีแดงเข้ม เป็นคุณย่า ออกคำสั่งห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ไปไหน และย้ำให้ฉีอี้พระเอกจำให้ขึ้นใจว่า ใครคือภรรยาของเขา ฉีอี้ไม่พอใจอย่างยิ่ง และเดินกลับไปอย่างขุ่นเคือง พร้อมตั้งคำถามว่า เย่หวานหวานทำผิดทำไมถึงไม่ต้องขอโทษ เย่หวานหวานตัวเอกที่สวมรอย ได้แต่รับชะตากรรมอย่างเศร้าสร้อย คุณย่าเข้าปกป้องเย่หวานหวานทันที โดยอ้างว่าอาการแพ้แอลกอฮอล์ของหวานหวานหนักกว่าอาการของทิงเซีย และโกรธจัดที่ฉีอี้ยังคงยืนกรานว่า คุณย่านี่มันคนละเรื่องกันนะครับ คุณย่าทุบไม้เท้าลงกับพื้น และตวาดด้วยความโมโหจัด จนฉีอี้ต้องหยุดถกเถียง ฉีอี้คิดในใจอย่างเดือดดาลว่า เย่หวานหวานช่างเก่งกาจที่ใช้คุณย่ามาเป็นโล่ปกป้อง พร้อมมองหวานหวานอย่างเกรี้ยวกราด แต่คุณย่าก็คว้าตัวหวานหวานออกไปจากตรงนั้น คุณย่าพาหวานหวานไปยังห้องอื่น หวานหวานสำนึกผิดและสารภาพว่า คุณย่าคะ เรื่องหนูก็ผิดเหมือนกัน แต่คุณย่ากลับบอกว่า ย่ารู้ และกล่าวต่อว่า ย่ารู้ว่าเรื่องนี้จะทำให้มีปัญหากับฉีอี้โดยตรง ย่าจะคอยปกป้องเธอ ไม่ยอมให้ใครมารังแกเธอ จากนั้นคุณย่าก็ตรวจดูรอยผื่นแพ้ของหวานหวานด้วยความห่วงใย ต่อมาที่โรงพยาบาล ฉีอี้บังคับให้เย่หวันหวานรีบไปขอโทษทิงเสีย เย่หวันหวานตอบสนองด้วยการคุกเข่าโขกศีรษะซ้ำๆ และตะโกนขอโทษอย่างเกินจริง จนทุกคนตกตะลึง เมื่อชายอีกคนในห้องอาสารินน้ำให้ทิงเสีย เย่หวันหวานรีบแย่งแก้วแล้ววิ่งออกไป เธอแอบใส่ผงบางอย่างลงในน้ำ โดยมีชายคนนั้นแอบเห็นการกระทำ เมื่อเธอนำแก้วน้ำกลับมา ทุกคนมองด้วยความสงสัย ทันใดนั้น น้ำในแก้วก็แข็งตัวเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นกล่าวหาทันทีว่าเธอพยายามวางยาทิ้งเสียอีกครั้ง เย่หวานหวานปฏิเสธเสียงแข็ง แต่ฉีอี้โกรธจัดและกระชากแขนเธอ ทิงเสียรีบห้ามปรามและบอกว่า เชื่อว่าหวานหวานไม่ได้ตั้งใจ เมื่อถูกกล่าวหาจนจนมุม เย่หวานหวานตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง เธอยกแก้วน้ำแข็งนั้นดื่มรวดเดียวจนหมดต่อหน้าทุกคน แล้วยื่นแก้วเปล่าให้ฉีอี้ดูเพื่อยืนยันว่าไม่มีพิษ จากนั้นเธอก็ทำทีเป็นเสียใจ แล้ววิ่งร้องไห้ออกจากห้องไป ฉีอี้แสดงสีหน้ากังวลเล็กน้อยและรีบตามออกไป ทิ้งให้ทิงเสียและชายคนนั้นงุนงง เย่หวานหวานเดินเหม่อลอยจนเกือบถูกมอเตอร์ไซค์ชน ฉีอี้ปรากฏตัวและคว้าตัวเธอไว้ทัน ทั้งสองสบตากันในอ้อมกอดชั่วครู่ หลังจากนั้นเย่หวานหวานก็พูดสิ่งที่ทำให้ฉีอี้ประหลาดใจอย่างยิ่งว่า เราหย่ากันเถอะ แม้ฉีอี้จะไม่เชื่อ แต่เธอก็ยืนยันอย่างหนักแน่น ในสวนสวย เสียงระบบดังขึ้น เพื่อแสดงความยินดีที่เธอทำภารกิจสำเร็จ แต่ก็ทักท้วงเรื่องการใส่ยาลงไป เย่หวานหวานแย้งกลับอย่างชาญฉลาดว่า เธอแค่ใส่ยา แต่ไม่ได้วางยาสำเร็จ ซึ่งเป็นการหาช่องโหว่ของภารกิจได้สำเร็จ ระบบจึงประกาศยืนยันความสำเร็จของภารกิจในที่สุด เย่หวานหวานตระหนักว่าชีวิตนางร้ายอันตรายเกินไป จึงวางแผนที่จะขอหย่ากับฉีอี้โดยตรง เพื่อผลักดันให้เขาไปคืนดีกับหลี่ทิงเสียตามเนื้อเรื่องหลัก แต่ฉีอี้ปฏิเสธอย่างเย็นชา โดยคิดว่านี่คือแผนการใหม่ของเธอ และย้ำว่าการหย่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของตระกูล เขาเดินจากไปถ้าทิ้งให้เธอผิดหวังและต้องหาวิธีอื่น วันรุ่งขึ้น เธอตื่นมาใช้ชีวิตอย่างหรูหราของนายหญิงตระกูลฉีอย่างเพลิดเพลิน แต่แล้วก็ถูกขัดจังหวะโดย ฉีหลิงเอ๋อ น้องสาวฉีอี้และแฟนคลับนางเอก ที่ตรงเข้ามาต่อว่าและเรียกร้องให้พี่ชายหย่ากับเธอ เย่หวานหวานรู้ทันทีว่าฉีหลิงเอ๋อคือตัวช่วยสำคัญ ในการผลักดันเรื่องหย่า เมื่อระบบเตือนให้คงบทบาทนางร้ายไว้ เธอจึงปรับสีหน้าและสวมบทบาททันที เธอตอบโต้อย่างเย็นชา ยืนยันสถานะการเป็นนายหญิงตระกูลฉี และพูดท้าทายด้วยคำพูดสุดยียวนว่า ฉันจะไม่หย่ากับเขาหรอก ฉันจะลากเขาให้ตายไปข้างหนึ่ง จะอยู่ร่วมเตียงตายร่วมโลงกับเขาไปชั่วชีวิตเลยคำพูดนี้ทำให้ฉีหลิงเอ๋อโกรธจนเกิดการตบตีกันชุลมุน ฉีอี้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อหยุดเหตุการณ์ น้องสาวรีบฟ้องถึงคำพูดท้าทายนั้น ฉีอี้มองเธออย่างคาดคั้น แต่เย่หวันหวานกลับตอบกลับอย่างท้าทายว่า ก็ฉันพูดเองจะทำไมล่ะ เมื่อเกิดการปะทะกัน เย่หวานหวานคาดหวังว่าฉีอี้จะโกรธและขอหย่า แต่ฉีชวนกลับตำหนิฉีหลิงเอ๋อ น้องสาวของตัวเองก่อน แล้วค่อยหันมาตักเตือนเย่หวานหวานทำให้เธอรู้สึกสับสนที่สถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนการหย่า ฉีอี้ประกาศว่าหลินทิงเสียจะมาพักที่คฤหาสน์หลังออกจากโรงพยาบาล ซึ่งทำให้เย่หวานหวานและฉีหลิงเอ๋อดีใจพร้อมกัน เย่หวานหวานเห็นนี่เป็นโอกาสทองให้พระนางได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ส่วนฉีหลิงเอ๋อก็ยินดีที่นางเอกจะมาอยู่ด้วย แม้ฉีหลิงเอ๋อจะยุให้ฉีชวนและเย่หวานหวานออก แต่เธอกลับยิ้มและรับอาสาจัดการเรื่องที่พักให้ทิงเสียอย่างเต็มใจ เมื่อทิงเสียมาถึง เย่หวานหวานต้อนรับอย่างกระตือรือร้น และจัดห้องพักที่อยู่ติดกับห้องนอนใหญ่ของฉีอี้ให้ ซึ่งทิงเสียตีความว่าเป็นการจงใจเยาะเย้ยความสัมพันธ์ของเธอ ในห้องอาหาร ฉีหลิงเอ๋อชื่นชมฝีมือการทำอาหารเช้าของทิงเสีย และแขวะเย่หวานหวานที่เอาแต่กิน ฉีอี้เข้ามาในห้องอาหาร ทิงเสียกับฉีอี้สบตากันอย่างมีความหมาย ฉีหลิงเอ๋อบอกว่าทั้งคู่ดูรักกันเหมือนครอบครัว ซึ่งเย่หวานหวานก็เห็นด้วยอย่างเต็มที่ ทิงเสียทำขนมให้ฉีอี้ชิม และบอกว่าจะทำให้ทานบ่อยๆ แต่ฉีอี้กลับตอบอย่างเย็นชาว่า ไม่ต้องหรอกทิงเสีย เรื่องพวกนี้เป็นหน้าที่ของคนรับใช้ คำพูดนี้ทำให้ทิงเสียเสียใจอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายเย่หวานหวานยังคงใช้ชีวิตอย่างสบายอารมณ์ในสวน ขณะที่มีสาวใช้ดูแลทำแผลเล็กน้อยให้ฉีหลิงเอ๋อ เย่หวานหวานกำลังพักผ่อนในสวนอย่างสบายอารมณ์ เมื่อหลินทิงเสียเดินเข้ามาหาและชวนคุย ทิงเสียรำพึงถึงอดีต ที่สวนนี้เคยเต็มไปด้วย ดอกกุหลาบที่ฉีอี้เคยเด็ดที่เธอทุกวัน เย่หวานหวานรู้ว่ากุหลาบเหล่านี้ถูกเย่หวานหวานคนเก่าสั่งถอนทิ้ง จนทะเลาะกับฉีอี้อย่างรุนแรง เธอจึงรีบเสนอจะปลูกให้ใหม่ แต่ทิงเสียไม่ได้สนใจเรื่องกุหลาบเลย ทันใดนั้น ฉีอี้ก็เดินเข้ามาเรียกเย่หวานหวานไปพบคุณย่า ขณะที่เย่หวานหวานกำลังจะลุก ทิงเสียก็แกล้งสะดุดล้ม และบอกว่าเวียนหัวเพราะตากแดด เย่หวานหวานฉวยโอกาสนี้เรียบเปลี่ยนแผน โดยบอกให้ฉีอี้พาคุณหลีกลับไปพักทันที และกระซิบสั่งฉีอี้ให้อุ้มท่าเจ้าหญิง ฉีอี้ไม่พอใจแต่ก็ยอมอุ้มทิงเสียเดินจากไป เย่หวานหวานยิ้มอย่างพึงพอใจที่สามารถจับคู่พระนางได้อีกครั้ง จากนั้นเย่หวานหวานเข้าพบคุณย่า ซึ่งยื่นกล่องกำมะหยี่สีแดงบรรจุกำไลหยกเนื้อดีที่เป็นเครื่องประดับสมัยสาวๆของคุณย่าให้ แม้เย่หวานหวานจะปฏิเสธเพราะเห็นว่ามีราคาแพงเกินไป แต่คุณย่าก็ยืนกรานให้รับไว้ และสวมกำไลให้เธอด้วยตัวเอง และภาพก็ตัดมาที่งานฉลองวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีของคุณย่า เต็มไปด้วยความสุข หลินทิงเสียมอบผ้าพันคอ ส่วนฉีหลิงเอ๋อมอบผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพ ซึ่งคุณย่ารับไว้ด้วยความยินดีและซาบซึ้งใจ แขกคนอื่นๆ รวมถึงชายหนุ่มชุดสูทสีขาว ก็ทยอยมอบของขวัญและอวยพรอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบรรยากาศชื่นมื่นนั้น ทิงเสียเดินเข้ามาถามเย่หวานหวานว่า เตรียมของขวัญอะไรมาให้คุณย่า ฉีหลิงเอ๋อก็รีบเข้ามาเสริม และกดดันให้เย่หวานหวานเปิดเผยของขวัญ คุณย่าเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเข้าห้าม และปกป้องเย่หวานหวานทันที โดยกล่าวว่าเย่หวานหวานไม่ต้องเตรียมของขวัญใดๆมาให้ ขอแค่เธอกับฉีชวนรักกันดี และปีหน้ามีเหลนอุ่นๆให้คุณย่าสักคนก็พอ คำพูดของคุณย่าทำให้เย่หวานหวานหน้าแดงขึ้นมาทันที ขณะที่แขกเริ่มสังเกตว่าเย่หวานหวานหายไปจากงานวันเกิด คุณย่าเกิดอาการชักเกร็งและล้มลงไปกองกับพื้นหลังดื่มชา สร้างความตื่นตระหนกให้ทุกคน ภาพย้อนไปเผยให้เห็นหญิงสาวลึกลับในชุดดำกำลังจุ่มผ้าพันคอลงในน้ำจนเปลี่ยนเป็นสีชมพูจางๆ ในห้องผู้ป่วย ขณะเดียวกันที่งานฉีหลิงเอ๋อได้มอบผ้าพันคอพื้นเดียวกันน้ำเป็นของขวัญให้คุณย่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่าของขวัญถูกสับเปลี่ยนและมีการวางแผนร้าย ที่โรงพยาบาล เย่หวานหวานรีบตามไปหาฉีอี้ แต่เขากลับตวาดอย่างเกรี้ยวกราด และกล่าวหาว่าเธอเป็นคนวางยาคุณย่า เขาแสดงหลักฐานเป็นแป้งที่มีสารพิษ และคำให้การของคนใช้ แม้เธอจะปฏิเสธอย่างหนักแน่น แต่ฉีอี้ก็ไม่ฟังและพุ่งเข้า บีบคอเธออย่างรุนแรง เขาชะงักและคลายมือออกเมื่อเห็นกำไลหยกที่คุณย่ามอบให้บนข้อมือเธอ ก่อนจะทิ้งคำขู่และเดินจากไป เย่หวานหวานหมดหวังจึงเรียกระบบออกมา และถามอย่างเกรี้ยวกราดว่าทำไมคุณย่าถึงถูกวางยา ระบบเผยว่าการเสียชีวิตของคุณย่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้ในเนื้อเรื่อง และหากเธอไม่ทำก็จะมีคนอื่นทำแทนเพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไป เมื่อรู้ว่าคุณย่าจะเสียชีวิตตามเนื้อเรื่องเดิม เธอตกใจและไม่ยอมรับ จึงคว้ามีดขู่ระบบว่า ถ้าเธอตายไประบบก็จะไม่มีตัวละครสำคัญอย่างนางร้าย และเนื้อเรื่องก็จะพังลง ระบบจึงจำต้องยอมอ่อนข้อและถามว่าเธอต้องการช่วยคุณย่าอย่างไร เธอยืนยันจะช่วยชีวิตคุณย่าด้วยตัวเอง ระบบเตือนถึงความเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจคาดเดาได้ในเนื้อเรื่องหลังจากนี้ แต่เธอก็ยอมรับความเสี่ยงและตัดสินใจที่จะแก้ไขเนื้อเรื่องเองอย่างมุ่งมั่น ฉีอี้รีบไปหาเย่หวานหวาน หลังรู้จากแพทย์ว่าคุณย่าไม่ได้ถูกวางยาพิษ เพียงแค่เป็นลม ซึ่งหมายความว่าทุกคนเข้าใจผิดเย่หวานหวาน เขาพบเธอหมดสติอยู่ในห้องจัดเลี้ยง ด้วยความรู้สึกผิดและเป็นห่วง เมื่อเธอฝืนขึ้น เขาช้อนตัวเธอขึ้นอุ้ม และบอกให้เธอซบไหล่พักผ่อน ด้านหลินทิงเสียเดินมาพบจี้เจ๋อ ซึ่งซักถามเธอเรื่องการวางยาคุณย่า ตามที่ทิงเสียเคยให้ข้อมูลไว้ ทิงเสียปฏิเสธเสียงแข็ง และแสดงความน้อยใจที่จี้เจ๋อไม่เชื่อ จนทำให้จี้เจ๋อต้องรีบขอโทษ และกอดปลอบเธอเพื่อยืนยันว่าเขาเชื่อใจเธอ เย่หวานหวานว่าฉีอี้เมื่อคุยกันที่ริมสระน้ำ เย่หวานหวานบ่นเรื่องความทุกข์ทรมานที่ถูกขังในห้องมืดเพื่อทำภารกิจ ฉีอี้มองว่าเธอพูดเกินจริง จนเธอต้องแสดงรอยแดงที่คอให้เขาดู จากนั้นฉีอี้ก็ชวนเธอไปงานเลี้ยงรุ่น เย่หวานหวานดีใจ และทำทีเป็นหยอกล้อให้เขาอ้อนวอน เพื่อไปกับเธอ จนฉีอี้อดหัวเราะไม่ได้ ในที่สุดทั้งสองก็ตกลงกันได้ ภาพตัดไปที่เย่หวานหวานกำลังลองชุดราตรีอย่างสวยงาม เพื่อเตรียมตัวไปงานเลี้ยงรุ่น เย่หวานหวานในชุดเดรสทวีสีขาวดำมาถึงงานเลี้ยงรุ่นพร้อมกับชายหนุ่มในชุดสูทสีขาว เพื่อนของฉีอี้ ระบบเตือนเธอให้แสดงบทบาทนางร้าย เพื่อทำให้นางเอกอับอายขายหน้า และกระตุ้นให้ชีอี้มาเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ในงาน หลี่ทิงเสียเดินเข้ามาทักทาย ทันใดนั้น จี้เจ๋อเพื่อนร่วมงาน เพื่อนรักของทิงเสีย ก็เข้ามาต่อว่าเย่หวานหวานที่รังแกทิงเสีย ซึ่งทิงเสียรีบห้ามไว้ เมื่อเย่หวานหวานกำลังจะหาโอกาสเล่นบทบาทของตัวเอง ทิงเสียกลับชิงลงมือก่อน โดยแกล้งสะดุดและทำไวน์หกใส่ชุด limited ของเย่หวานหวาน ฉีอี้ทำมาถึงพอดี ทิงเสียรีบอธิบายทางน้ำตาว่าเธอเป็นคนทำชุดเปื้อน เย่หวานหวานสวมบทบาทนางร้าย เรียกร้องให้ทิงเสียชดใช้ จี้เจ๋อทนไม่ไหวจึงตวาดใส่เธอ แต่ฉากกลับไม่เป็นไปตามบทที่เธอคาดหวัง แทนที่จะปกป้องนางเอก ฉีอี้กลับพูดกับทิงเสียว่า งั้นให้ทิงเสียขอโทษเธอแล้วกัน ส่วนกระโปรงเดี๋ยวฉันซื้อตัวใหม่ให้ การกระทำนี้ทำให้เย่หวานหวานงงงวย ทันใดนั้นระบบก็ประกาศว่า host ภารกิจล้มเหลว ฉีอี้พาเย่หวานหวานออกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ เมื่ออยู่ในห้องพัก เธอลงถามว่าทำไมเขาช่วยเธอ ฉีอี้ตอบกลับอย่างเย็นชาว่า เธอไม่รักษาหน้า แต่ฉันยังต้องรักษาหน้า เมื่อเธอแกล้งหยอกว่าเขาอาจจะชอบเธอ เขาก็แสดงความรำคาญและเดินออกไปรอข้างนอกด้วยความหัวเสีย ที่โรงแรม เย่หวานหวานน้อยใจและกำลังเก็บของ ทันใดนั้น ฉีอี้เดินเข้ามาที่ล็อบบี้ และพบหลินทิงเสียที่รออยู่พร้อมไวน์สองแก้ว ทิงเสียแซงทำเป็นรู้สึกผิดเรื่องเหตุการณ์ในงานเลี้ยง และชวนฉีอี้ไปคุยกันเป็นการส่วนตัว ทันทีที่ดื่มไวน์เข้าไป ฉีอี้ก็รู้สึกมึนหัว และรู้ตัวว่าถูกวางยา จึงปฏิเสธทิงเสียอย่างนุ่มนวลแล้วรีบเดินโซซัดโซเซกลับห้องพัก เมื่อเย่หวานวานเห็นอาการ เธอรู้ทันทีว่าเขาถูกวางยา จึงรีบคว้าที่เขี่ยบุหรี่แก้ว ฟาดเข้าที่ศีรษะของเขาจนสลบไป เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกล่อลวงไป ฉีอี้ตื่นขึ้นในโรงพยาบาล โดยมีฉีหลิงเอ๋อเฝ้าอยู่ น้องสาวเล่าว่าแย่หวานวานเป็นคนพามาส่ง แล้วบอกว่าเขาดื่มหนักจนหัวกระแทก ฉีอี้รีบลุกขึ้นถามหาเย่หวานวานทันที ด้านเย่หวานวานกำลังท้อแท้ในสวนสาธารณะ แต่เธอเห็นจี้เจ๋อชายที่เคยปกป้องทิงเสียกำลังสารภาพรักกับทิงเสียแต่ถูกปฏิเสธ เย่หวานวานจึงคิดแผนได้ เธอมองว่าจี้เขออุปสรรคต่อความรักของพระนาง เธอจึงเข้าไปเสนอตัวช่วย สอนวิธีจีบหลินทิงเสียให้ โดยเริ่มจากการติเรื่องดอกไม้ที่เขาเลือก และให้เขาซ้อมสารภาพรักกับเธอ โดยจินตนาการว่าเธอคือทิงเสีย ที่สวนสาธารณะ ฉีอี้ชุดผู้ป่วย พบแย่หวานวานกับจี้เจ๋อชุดโค้ทดำถือช่อดอกไม้ ที่กำลังซ้อมสารภาพรักกันอยู่ ฉีอี้เข้าใจผิดอย่างรุนแรงว่าทั้งสองลอบคบกัน เขาโกรธจัดและชกจี้เจ๋อเต็มแรง แม้แย่หวานวานจะพยายามห้าม ทั้งสองก็แลกหมัดกันอย่างดุเดือด เย่หวานวานเข้าทำแผลให้จี้เจ๋อก่อน โดยฉีอี้แสดงความไม่พอใจที่ถูกละเลย ฉีอี้กลับไปห้องพักผู้ป่วย หลี่ถิงเสียเข้ามาเยี่ยม ฉีอี้ไล่ภรรยาออกไปเพื่อคุยกับทิงเสียตามลำพัง เย่หวานวานเข้าใจว่านี่คือโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ของพระนาง จึงเดินออกไปอย่างอารมณ์ดี เมื่ออยู่กันตามลำพัง ฉีอี้คาดคั้นทิงเสียเรื่องวายที่มีฤทธิ์ทำให้เขาหมดสติ ทิงเสียปฏิเสธแต่ถูกฉีอี้ท้าให้ไปดูกล้องวงจรปิดจนต้องยอมรับว่า สับสนไปชั่ววูบเพราะรักเขามากเกินไป ฉีอี้ตอบกลับอย่างเย็นชาว่า มันกลับไปไม่ได้แล้ว ภรรยาของฉันคือหวานวาน และเตือนไม่ให้ทำอีก แย่หวานวานเดินออกมาจากห้องด้วยความเศร้าสร้อย และแกล้งเดินชนรถเข็นกับรถเข็นผู้ป่วยจนล้ม ซึ่งทิงเสียรีบวิ่งมาช่วย แต่ก็ยอมรับว่าแค่อยากจะแกล้งทำให้แย่หวานวานสับสนว่าทิงเสียต้องการอะไรกันแน่ ชีหลิงเอ๋อฝากปิ่นโตไปให้ทิงเสียนำไปให้พี่ชาย แต่ทิงเสียกลับนำไปทิ้งในถังขยะอย่างไม่ใยดี เย่หวานวานนัดพบจี้เจ๋อในสวนสาธารณะ เพื่อสอนวิธีจีบทิงเสียต่อ เธอรู้สึกว่ามีคนแอบตามอยู่แต่ไม่เห็นใคร จี้เจ๋อย้ำว่าเขาออกมาพบ เพราะเธอสัญญาว่าจะช่วยให้เขาจีบทิงเสียได้สำเร็จ
จี้เจ๋อสงสัยว่าทำไมเย่หวานหวานถึงช่วยเขาจีบทิงเสีย และสรุปเอาเองว่าเธอทำไปเพราะรักฉีอี้ และกลัวถูกแย่งไป ซึ่งเย่หวานหวานก็หัวเราะยอมรับ เพื่อผลักจี้เจ๋อออกจากทาง ขณะที่หลี่ทิงเสียแอบมองทั้งคู่อย่างประหลาดใจ เย่หวานหวานพบลูกแมวถูกทิ้ง และแสดงความอ่อนโยนออกมาทำให้จี้เจ๋อรู้สึกว่าเธอแตกต่างไปจากเดิม ทั้งสองแยกย้ายกันไปหลังจี้เจ๋อขอบคุณ ในช่วงค่ำฉีหลิงเอ๋อถูกชายสองคนลวนลามในสวน ระบบปรากฏตัวเตือนเย่หวานหวานว่านี่คือฉากสำคัญที่ห้ามยุ่ง เพื่อให้นางเอก ทิงเสีย เข้ามาปลอบใจ และได้รับคะแนนสนับสนุนจากครอบครัวพระเอก แต่เย่หวานหวานเลือกที่จะขัดคำสั่งระบบและเข้าแทรกแซง เธอกอดปลอบฉีหลิงเอ๋อที่หวาดกลัว ขณะที่จี้เจอเข้าต่อสู้กับชายสองคน เย่หวานหวานดุดด่าระบบในใจที่พยายามขัดขวางการช่วยเหลือฉีหลิงเอ๋อ ฉีหลิงเอ๋อขอให้เย่หวานหวานช่วยปิดเรื่องนี้เป็นความลับ จากพี่ชาย เย่หวานหวานยอมรับ ทั้งสองกลับถึงบ้าน และถูกฉีอี้ที่รออยู่สอบสวน เย่หวานหวานโกหกว่าไปช้อปปิ้งกับฉีหลิงเอ๋อ แม้ฉีอี้จะสังเกตเห็นเศษใบไม้ และรู้ว่าทั้งคู่โกหก เขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาถามว่าเธอไปเจอเซนจี้เจ๋อมาด้วยหรือไม่ เย่หวานหวานยอมรับ และบอกว่าเธอสนิทกับทุกคน ฉีอี้ครุ่นคิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่เธอไม่สนิทด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น ฉีหลิงเอ๋อแสดงความขอบคุณอย่างชัดเจน ด้วยการเตรียมน้ำนมให้เย่หวานหวานแล้วรีบจากไป เมื่อฉีอี้จะดื่มนมแก้วนั้น เย่หวานหวานรีบคว้ามาดื่ม แล้วเรียกเขาว่าขี้งก ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ฉีอี้มองตามอย่างจนใจ ฉีหลิงเอ๋อ น้องสาวของฉีอี้เข้ามาคาดคั้นถามพี่ชายอย่างตรงไปตรงมาว่า ชอบเย่หวานหวานหรือไม่ แม้ฉีอี้จะปฏิเสธ แต่เมื่อฉีหลิงเอ๋อพูดว่าได้เห็นจี้เจ๋อกับเย่หวานหวานอยู่ด้วยกัน และทั้งสองดูเหมาะสมกันมาก ฉีอี้ก็แสดงความหึงหวงอย่างชัดเจน และรีบเดินออกจากห้องไปทันที เย่หวานหวานออกมาทานอาหารกับจี้เจ๋อที่รายงานว่าแผนการของเธอให้เมินหลินทิงเสียได้ผล เพราะหลินทิงเสียส่งข้อความมาหาแล้ว ขณะที่เย่หวานหวานกำลังวางแผนขั้นต่อไป ฉีอี้ก็เดินเข้ามาขอร่วมโต๊ะอย่างเย็นชา ต่อมาหลินทิงเสียก็ปรากฏตัวและขอร่วมโต๊ะด้วยทำให้เกิดการรวมตัวกันของตัวละครหลักทั้งสี่คน เย่หวานหวานพยายามยั่วโมโหฉีอี้ และผลักดันให้เขาเข้าข้างหลินทิงเสีย เธอยกแก้วไวน์ขึ้นดื่มรวดเดียวทั้งที่แพ้แอลกอฮอล์ โดยคิดว่าเธอกินยาแก้แพ้แล้ว แต่ไม่นานเธอก็เริ่มรู้สึกมึนหัวและฟุบลงบนไหล่ฉีอี้ ฉีอี้มองเธออย่างพิจารณา โดยรู้ว่าอาการของเธอไม่ใช่แค่แผลธรรมดา และตัดบทด้วยการบอกว่าจะพาเธอกลับบ้านเอง ทิ้งให้จี้เจ๋อและหลินทิงเสียมองตามด้วยความงงง ฉีอี้แบกเย่หวานหวานที่เมาไม่ได้สติไว้บนหลัง เธอกล่าวอย่างเมามายว่า นั่นไม่ใช่บ้านของฉัน บ้านของฉันอยู่ไกลแสนไกล ซึ่งเป็นในถึงบ้านที่แท้จริงของเธอ โลกเดิม ฉีอี้แสดงความอ่อนโยน และพาเธอมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย เขาจัดผ้าห่มและมองเธอหลับด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย หลังจากฉีอี้จากไป เย่หวานหวานพึมพำว่า แต่คุณไม่ใช่ของฉัน เช้าวันต่อมาเธอแปลกใจที่ฉีหลิงเอ๋อนำกองของขวัญมาให้เพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้ และปฏิเสธนัดช้อปปิ้งของหลี่ทิงเสียเพื่อไปอยู่กับเย่หวานหวานแทน หลินทิงเสียโกรธจัดที่ถูกปฏิเสธ และรู้สึกว่าทุกคนเข้าข้างเย่หวานหวาน เธอตามไปหาเย่หวานหวานและพูดอย่างเย็นชาว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ เราจะได้เห็นดีกัน เย่หวานหวานกังวลใจและเรียกระบบ ซึ่งเผยว่าการแทรกแซงเนื้อเรื่องทำให้นางเอกมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นตัวร้าย และเตือนว่าฉีอี้กำลังจะสารภาพรักกับเธอ ซึ่งเดิมทีต้องเป็นฉากของนางเอก ในห้องจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยกลีบกุหลาบ ฉีอี้ยืนรอพร้อมช่อกุหลาบแดง เพื่อนๆเชียร์ให้เธอตอบรับ แต่เย่หวานหวานร้องห้ามแล้วรีบดึงหลีทิงเสียมาข้างหน้า พร้อมบอกฉีอี้ว่าเขาควรพูดคำเหล่านี้กับทิงเสีย ทิงเสียสับสนและโกรธจัดที่ถูกผลักไสไปหานางเอกซ้ำๆ คนที่ฉันชอบคือเธอไม่ใช่หลีทิงเสีย ทิงเสียเสียใจและวิ่งหนีไป ฉีอี้เข้ามากระชากแขนเย่หวานหวานเพื่อคาดคั้น เธอจึงตัดสินใจเปิดเผยความจริงทั้งหมดทั้งน้ำตา เธอไม่ใช่เย่หวานหวานตัวจริง เธอมาจากโลกอื่น เพราะระบบเธอต้องหย่ากับเขาและจับคู่เขากับหลี่ทิงเสีย เพื่อให้ภารกิจสำเร็จและได้กลับบ้าน ฉีอี้ตกตะลึงกับคำสารภาพนี้ เขาค่อยๆ ปล่อยมือและเดินจากไปอย่างเงียบๆ ทิ้งให้เย่หวานหวานยืนร้องไห้อยู่คนเดียว หลี่ทิงเสียซึ่งแค้นที่ถูกคนหันไปเข้าข้างเย่หวานหวาน ได้สั่งลูกน้องลักพาตัวเย่หวานหวานไปที่โกดังร้าง เมื่อเย่หวานหวานฟื้นขึ้น ทิงเสียเผยแผนการร้ายที่บ้าคลั่ง ว่าจะหั่นเย่หวานหวานเป็นชิ้นๆ เธอตบหน้าเย่หวานหวานอย่างแรงเมื่อถูกกล่าวหาว่าเป็นนางเอกที่ทำผิดกฎหมาย เสินจี้เจ๋อที่ได้รับแจ้งจากฉีหลิงเอ๋อพุ่งเข้ามาและขอร้องให้ทิงเสียปล่อยเย่หวานหวาน ทิงเสียไม่เชื่อแม้จี้เจ๋อจะปฏิเสธว่าไม่เคยชอบเย่หวานหวานเลยก็ตาม เธอสั่งลูกน้องจัดการจี้เจ๋อ ฉีอี้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมแจ้งว่าเรียกตำรวจแล้ว และขู่ให้ทิงเสียปล่อยตัวเย่หวานหวาน ทิงเสียเสียสติและพุ่งมีดเข้าใส่เย่หวานหวาน ฉีอี้รีบเข้าขวางและใช้มือรับคมมีดไว้แทน เลือดสาดกระเซ็น ทิงเสียตกใจจนล้มลง เย่หวานหวานโผเข้ากอดฉีอี้ด้วยน้ำตา และบอกว่ามีเรื่องมากมายที่อยากจะคุยกับเขา แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะได้พูดอะไรกัน โครงเหล็กด้านบนก็ถล่มลงมา ฉีอี้ผลักเย่หวานหวานออกไป แล้วรับแรงกระแทกไว้เต็มที่ เขากระอักเลือดออกมาอย่างรุนแรง
ฉากสุดท้ายในความฝัน คือเย่หวานหวานหญิงสาวอีกคนกำลังประคองร่างของฉีอี้ที่บาดเจ็บสาหัสและไอเป็นเลือด ทั้งสองสารภาพความรู้สึกที่แท้จริงต่อกัน
เย่หวานหวานสารภาพว่าโกหกที่บอกว่าไม่ชอบเขา และเธอรักเขามาก ฉีอี้สารภาพว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน แต่เพื่อทำตามความปรารถนาสุดท้ายของเธอ การกลับบ้าน เขาจึงบอกว่า ตอนนี้ฉันกับหลี่ทิงเสียก็ตายด้วยกันแล้ว ภารกิจของเธอก็สำเร็จแล้วนะหวานหวาน กลับบ้านได้แล้วนะหวานหวาน เขายื่นเอกสารใบหย่าให้เธอ ก่อนจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายกระซิบว่า ฉันรักเธอ แล้วสิ้นใจในอ้อมแขนของเย่หวานหวาน เธอส่ายหน้าอย่างบ้าคลั่งและกรีดร้องอย่างหัวใจสลาย หญิงสาวสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องทำงานที่คุ้นเคย ทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย หญิงสาวอีกคน คล้ายฉีหลิงเอ๋อเดินเข้ามาทัก แต่เธอไม่รู้จักชื่อของหญิงสาวคนนี้ ต่อมาเธอพบว่าตัวเองอยู่ในกองถ่ายทำภาพยนตร์ทับละคร นักแสดงกำลังถ่ายทำฉากจบ นักแสดงชายคุกเข่าขอแต่งงานกับนักแสดงหญิง ซึ่งทั้งคู่สวมกอดกันอย่างมีความสุข เธอแสดงความสับสนว่า ฉันจำได้ว่าเนื้อเรื่องไม่ใช่แบบนี้นี่ ผู้กำกับตอบจบอย่างง่ายดายว่า เพราะว่าตอนจบฉันไม่ชอบ ฉันเลยเปลี่ยนมัน เรื่องราวปิดฉากลงด้วยความสับสนของตัวละคร เมื่อทุกสิ่งที่เธอประสบมาในฐานะเย่หวานหวาน กลายเป็นเพียงความจริงที่ถูกเขียนขึ้นมา และแม้แต่ฉากจบของนิยายที่เธอพยายามแก้ไข ก็ยังถูกแก้ไขอีกครั้งโดยผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือฉีอี้นั่นเอง เรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้จ้า